ถ้ามันแน่นก็ใช้ค้อนพลาสติกเคาะๆออกมา ค้อนพลาสติก ต่อไปถอดตัวนี้นี่มันชนอันเนี้ย
สายพาน
เกี่ยวไหมโอ้ไม่เกี่ยว งั้นดึงมาเลยครับมันแน่นดึงมาได้เลย
เหี้ย
โอเค เสร็จแล้วหมุนเครื่องยนต์ให้อยู่ตำแหน่งอัดสุดครับ อัดสุดคือลูกสูบอยู่สุดในบน ให้สังเกตตัวนี้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่หัวฉีดมันฉีดมันจะต้องอยู่ด้านบนตรงกับหัวฉีด อันนี้คือวาล์วตำแหน่งที่มันหลบวาล์วไม่มันรอยวาล์วอยู่นะมันหลบวาล์ว ตัวนี้คือ ตำแหน่งที่มันฉีดนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยคือเผาไหม้ไม่หมดจดนะครับ คือเครื่องยนต์มันไม่ค่อยได้ทำงานไง มันเลยเผาไหม้ไม่ค่อยสะอาด นะครับแต่ถ้าเผาไหม้สะอาดมันจะออกแดงๆนะ ต่อไปก็ถอดฝาครอบข้างเลยครับ